อาเซียนกรังด์ปรีซ์ สองพันยี่สิบสอง จัดที่ไทย โคราชเป็นเจ้าภาพ สวัสดีครับ มาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ นครราชสีมา วี ซี นะครับ สโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมาคิวมินซี ได้รายงานว่า นายวิเชียร จันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ยืนยันว่า จังหวัดนครราชสีมาจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงอาเซียนกรังด์ปรีซ์ สองพันยี่สิบสอง สนามแรก โดยมีกำหนดแข่งขันในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศึกอาเซียนกรังด์ปรีซ์จัดแข่งขันครั้งแรกในปี สองพันสิบเก้า โดยชิงชัย สอง สนามที่จังหวัดนครราชสีมาประเทศไทย และประเทศฟิลิปปินส์ และในปีนี้จะกลับมาแข่งขันกันอีกครั้ง และที่ประเทศไทยจะมี สี่ ประเทศเข้าร่วมแข่งขันก็คือไทย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และเวียดนาม ทั้งนี้แฟนเพจของนครราชสีมาคิวมินซี ได้เปิดเผยว่าจะทำการแข่งขันในช่วงเดือนกันยายน ทางฝ่ายจัดการแข่งขันพร้อมเปิดสนามให้แฟนๆวอลเลย์บอลที่ต้องการเข้าชมส่งกำลังใจให้นักตบสาวทีมชาติไทยแบบใกล้ชิด ติดขอบสนามนะครับ ได้จองบัตรเข้าร่วมในการแข่งขันนะครับ เข้าชมในการแข่งขันจำนวนทั้งหมด สองพัน ที่นั่งนะครับ เมื่อได้ข้อสรุปในส่วนของสนามการแข่งขันแล้ว วันทำการแข่งขันนะครับ และวันเปิดจำหน่ายบัตรเข้าชม จะลงประกาศแจ้งให้แฟนๆวอลเลย์บอลได้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งขณะเดียวกันนะครับ นายสมพรใช้บางยาง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับ และประธานสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ได้เปิดเผยว่าอาเซียนกรังด์ปรีซ์ สองพันยี่สิบสอง จะมีการแข่งขันทั้งในประเภททีมชายและประเภททีมหญิงนะครับ ในช่วงต้นเดือนกันยายน โดยประเภททีมชายจะแข่งขันกันที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ และฟิลิปปินส์ ส่วนทีมหญิงนะครับ จะแข่งขันกันที่ประเทศไทยและอินโดนีเซียนะครับ อันนี้ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เรามาลุ้นกันต่อนะครับ ก็คือการจัดอาเซียนกรังด์ปรีซ์ครั้งนี้นะครับว่ารายชื่อนักตบทีมชาติไทยนะครับ จะมีใครบ้างนะครับ เพราะว่าปลายเดือนกันยายนเนี่ยเราจะมีการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง นะครับ ต้องมาลุ้นกันว่า รายชื่ออาเซียนกรังด์ปรีซ์จะเป็นชุดเล็กหรือชุดใหญ่ชุด A หรือว่าชุด B ของทีมชาติไทยนะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดรายชื่อออกนะครับ ช่างยอดก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ รบกวนฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆที่ช่างยอดจะอัปเดตทุกวันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ